กับข้าวมันเยอะ เห็นไหมกินที่เอราวัณ จะไปใกล้ๆของแม่เดี๋ยวลืม
อะไรห่างเหรอ สั่งหรือเป็ด
เอาขึ้นไว้บนรถต่อ เอาขึ้นไว้บนรถก่อนถูกปะ
โอ้ขอบคุณคุณสิริพรนะคะส่งมา99ดวงอ๋ออยู่ในช่วง Star Party อยู่นะทุกคน วันนี้เดี๋ยวเราไลฟ์อันนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปไลฟ์กันต่อใน TikTok นะครับเราจะมาขายของกันทุกคน ใช่ไหมเราจะช่วยกันขายของใช่ไหมบัวไหนตัวตั้งตัวตีอยู่ไหน
นี่ไม่บอกอะไรให้แม่วันนี้พวกนี้เขาไปวัดใช่ไหมบอกไปวัดทุกคนเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเยอะนะโหบอกว่าพอขึ้นไปนะลูกแม่เลยนะแต่ไอ้ ของแม่เนี่ยครึ่งศาลา คนใช่ไหม คนแค่บ้านเราก็คือเต็ม
แม่เมากับแฟนคลับ
ใช่สายมันมาตั้งหลายคนนะเนี่ย
พี่อยู่ไหนเนี่ย ทำอะไร ฮะ หนูทำอะไรคะ คุณนุ่นส่งมา500ดวงขอบคุณนะครับ กินอะไรอ่ะฮะ กินอะไรคะ หนูกินอะไรคะ หนูกินอะไรคะฮะกินอะไรคะ อัญญา เอา เอา เอาเอา เอาเอา
เดี๋ยว
น้องเล่นอยู่ให้น้องเล่นก่อนแป๊บนึง
ด้วย
อะไรครับ
เพราะว่าเราพี่รู้ที่เรา พี่รู้ที่เราพี่รู้ที่เราพี่จะเล่นดูนะดูนะ
น้องเขาอยากเล่นให้น้องเล่นบอลหน่อยปะ
แต่นั้นแข็งนะ
อ๋ออันนี้แข็งแล้วน้องเล่นอันนี้ให้น้องมาตาให้น้อง โอเค อุ้ยอะไรอ่ะมามีหนูอยู่ไหนเนี่ย มาม้าหนูอยู่ไหนกินข้าวเหรอ แม่ทำอะไร แม่เราทำอะไรอยู่
เขาทำข้าว
อ๋อโอเคเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าปะ ไปหลังครัว น้องบัวทำกับข้าวเหรอ อ่ะ
นี่น้องสาวคนเดียวนะคะ ที่อยู่ในบ้านนี้นะคะที่ทำนะคะ แล้วก็ไลน์ไปหาพี่สาวเมื่อประมาณ6
เธอเป็นแค่แขกเท่านั้นแหละ
เดือนที่แล้วนะคะ ไม่มีใครตอบสักคนเลยค่ะ นี่ความในใจ ท่านแท
มีอะไรกินบ้างวันนี้
นี่ถ้าวันนี้หนูไม่ชวนพี่โบ๊ทมาก็ไม่มีใครมาแล้วนะคะ บอกเลย
อ่า
อันนี้แนะนำมาก มันคือแกงคั่ว
อ่าโอเค
หน่อไม้กุ้งสด นี่ดูกุ้งนะคะ ดูความกุ้งนะคะ นี่ไปคั่วมาเองเลย
อันนี้ป่ะที่น้องพีมาคนเล่นอยู่เมื่อกี้
ใช่ตะกี้ก็เข้าไปถามว่าทำอะไรอะ่ะ และนู่นนะคะ
อันมีอะไรอีก
มีนู่นค่ะสิ่งที่สามีกำลังรับทานอยู่นะคะกะเพราเนื้อค่ะ
คือเธอก็แค่เข้าไปผัดให้สามีเธอกินเท่านั้นเอง
บ้าเหรอนี่หนูทำหมดเลย หนูอยู่ในทุกขั้นตอน
มีอะไรอีก
นี่ มีนี่ค่ะนี่ค่ะยำผักกูดค่ะ นี่ผักกูดผักกูดนี่ ดูกุ้งสิ เห็นพี่นุชบอกซื้อกุ้งมากี่โลนะ2 โลเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่า
อ่ะให้คุณสามีรีวิวค่ะ เป็นไงคะกะเพราเนื้อ หมายความว่ายังไงคะแม่
อย่านะว่ามองหน้าอย่างนี้เดี๋ยวมันตอบทีหนึ่ง
เป็นอะไรคะ
อ่ะมีอะไรอีกมีอะไรอีกอ่ะอันนี้อะไรอันนี้อะไรข้าวผัดอะไร
อันนี้ข้าวผัดถังโจซื้อมาจากร้านอื่นค่ะ
ข้าวผัดถังโจว
เป็นข้าวผัดไฮโซค่ะ
อ๋ออ่ะโอเคไหนลองชิมเลยดิลองชิมเลย
ซื้อมาเผื่อ ใช้ไม่ได้นะ
ชิมดิ
เดี๋ยวทำไมกินสิ่งที่ซื้อมาคะพี่ชาย
ฮะ ก็มันดูแบบน่ากินที่สุดอ่ะ อืมอร่อย
ซื้อมาจากร้าน
น้องบัวฝีมือดีมาก
เร็วมาก